ขออนุญาตกราบสวัสดีพี่ๆ FC ร้านใจรักพระเครื่องกันทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้กลับมาพบกับทางร้านใจรักพระเครื่องกันเหมือนเดิมนะครับพี่สำหรับช่องทางการติดต่อเช่าพระนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0954655834 นะครับหรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่เบอร์โทร 0954655834 นะครับพี่ทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับไม่มีบวกเพิ่มค่าจัดส่งแต่อย่างใดนะพี่นะสำหรับวันนี้นะครับยามเย็นก่อนวันสิ้นปีนะครับก็เดี๋ยวจะมาแบ่งปันพระเครื่องกันอีกสักหนึ่งรอบนะครับเอาไปราคาเบาๆแบบว่าไปออกต่อหรือว่าเป็นของขวัญปีใหม่กันในช่วงสิ้นปีนี้นะครับเดี๋ยวมาเริ่มรายการที่1เลยนะครับพี่ รายการแรกนะครับเป็นเหรียญนะครับพี่เดี๋ยวขออนุญาตซูมนิดนึงนะครับ รายการแรกนะครับเป็นเหรียญรุ่น3รวยนะครับของหลวงปู่หลิวนะครับวัดไร่แตงทองนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับนี่ดูตัวตัดแบบนี้เลยนะครับสภาพเหรียญเนี่ยยังสวยสมบูรณ์ครับยันเยินยังแบบว่าคมๆนะครับผิวยังแดงๆเลยนะครับเหรียญนี้นะครับพี่เป็นเหรียญรุ่น3รวยนะครับของหลวงปู่หลิวนะครับวัดไร่แตงทองนะครับเดี๋ยว ดูความคมชัดนะครับของ ตัวยันการปั๊มต่างๆนะครับนี่ เหรียญแดงๆแบบนี้เลยนะครับไม่ทราบว่าพี่ๆ FC เนี่ยเคยได้เหรียญนี้กันหรือยังนะครับเหรียญนี้เนี่ยผมแบ่งปันพี่ๆนะครับเอาไป400บาทนะครับพี่ขอ400บาทนะครับรายการที่1นะครับรายการที่1ต่อมารายการที่2นะครับเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ฐาน7ชั้นอกตันนะครับองค์พระสวยสมบูรณ์นะครับเห็นไหมเนื้อเนี่ยเป็นมันเลยนะพี่นะมีความหนึกเก่านะครับเนื้อนะครับด้านหลังเนี่ยมีแตกรานลายงาบ้างนะครับแต่ไม่ได้หักนะครับอันนี้เป็นลานเฉยๆนะครับเป็นแบบว่าความเก่าของอายุพระนะครับสภาพสวยๆแบบนี้นะครับก็แบ่งปันพี่ๆ FC ครับนี่ดูเนื้อหาก่อนนะพี่นะเห็นไหมนี่อันนี้เป็นพวกเศษไม้เศษ มวลสารนะครับเห็นไหมเนี่ยเป็นก้อนๆเลยนะพี่นะเห็นไหมเนื้อเนี่ยหนึกๆนะครับมีความเก่าชัดเจนนะครับเห็นไหมองค์นี้เป็นพิมพ์ฐาน7ชั้นอกตันนะครับแบบนี้แบ่งปันพี่ๆ FC นะครับพี่เอาไป500บาทนะครับขอ500บาทนะครับรายการที่2พระสวยมากนะครับองค์พระสวยมากเห็นไหมดูเนื้อพี่เนื้อเนี่ยหนึกๆเลยนะพี่นะ เนื้อเนี่ยเป็นผนึกเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ เอาไป500บาทนะครับรายการที่2นะครับสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับ ต่อมารายการที่3นะครับเป็นพระพุทธชินราชนะครับ ชินราชหลวงปู่เผือกนะครับวัดกิ่งแก้วนะครับ2485นะครับ องค์นี้พระดีพิธีใหญ่นะครับปลุกเสกที่วัดสุทัศน์เหมือนกันนะครับ ดูนะครับแล้วด้านใต้ฐานเนี่ยพี่ดูเด็มีเหมือนจะเป็นการอุดผงพุทธคุณอะไรเข้าไปนะครับองค์พระสวยสมบูรณ์มากนะครับองค์นี้เนี่ยผมว่าเป็นพระที่สภาพผ่านการใช้แล้วเนื้อจัดนะครับดูการหล่อนะพี่นะ ดูเนื้อนะพี่นะเห็นไหม นี่นะครับผิวเนี่ยขึ้นเป็นเกล็ดกระดี่เลยนะครับพี่ ผิวเนี่ยเป็นเกล็ดกระดี่เลยนะครับสวยๆเลยนะครับสำหรับพระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับ2485นะครับ สวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับก็แบ่งปันพี่ๆ FC นะครับเอาไป600 บาทนะครับองค์นี้ขอ600 บาทนะผมเสียดายมากนะเนี่ยผมเสียดายจริงๆนะครับพระสวยๆแบบนี้เนี่ยผมว่าไม่ค่อยได้เจอนะสวยมากนะครับเอา600ชินราชหลวงปู่เผือกนะครับรายการที่3ต่อมารายการที่4นะครับเป็นเหรียญหัวโตนะครับรุ่นแรกของหลวงปู่ทวดนะครับอันนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับด้านหลังเนี่ยเป็นหลังอาจารย์ทิมนะครับ สวยมากนะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะพี่นะเหรียญหัวโตรุ่นแรกนะครับของอาจารย์ทิมนะครับนี่ดูนะครับเห็นไหม เดิมๆเลยนะพี่เหรียญเดิมๆเหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ เห็นไหม ดูนะครับ พลิกมาดูด้านหน้านะครับเห็นไหม สวยๆยันเยินคมชัดตัวหนังสือเนี่ยเป็นสันเป็นแท่งนะครับ แบบนี้เนี่ยผมแบ่งปันพี่ๆ FC เอาไป600 บาทนะครับ600 บาทนะครับเหรียญหัวโตหลวงปู่ทวดนะครับรายการที่4นะครับรายการที่4ต่อมารายการที่5นะครับเป็นพระปั๊มนะครับหลวงพ่อเดิม2482นะครับองค์นี้เป็นพระปั๊มเนื้ออาปาก้านะครับเห็นไหม เป็นพิมพ์ A เลยนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ A นะพี่นะ สภาพพระสวยสมบูรณ์มากนะครับนี่ด้านใต้ฐานเนี่ยมีรอยจานยันเป็นยันพุทธซ้อนนะครับ องค์พระสวยสมบูรณ์นะครับสำหรับรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมนะครับ248กว่านะพี่นะเห็นไหม เป็นเนื้ออาปาก้าด้วยพี่แล้วดูนะครับนี่พระผิวพรรณเนี่ยเป็นธรรมชาตินะครับ องค์นี้ผ่านการใช้มาบ้างแล้วนะครับเล็กน้อยนะครับ แต่ดูสภาพโดยรวมเนี่ยถือว่ายังสวยแล้วสมบูรณ์นะครับก็แบบนี้เนี่ยผมแบ่งปันพี่ๆ FC นะครับเอาไป400 บาทนะครับขอ400 บาทสวยๆเลยนะครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอน400 บาทนะครับหลวงพ่อเดิม2482นะครับรายการที่5เดี๋ยวยามเย็นวันนี้เนี่ยจะเล่นสัก20รายการพอนะ ต่อมารายการที่6นะครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่หรือว่าเรียกพิมพ์พระประธานได้นะครับเรียกพิมพ์พระประธานได้ องค์พระเนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะครับดูด้านหลังได้เห็นไหม เป็นรอยแบบว่าหลังกระดานเลยนะพี่นะนี่เขาเรียกหลังกระดานชัดเจนนะครับแล้วดู เม็ดมวลสารต่างๆนะครับรอยหนึกนุ่มนะครับความเก่านะครับเห็นไหมเนี่ยเก่ามากนะครับ โคตรเก่าเลยนะพี่นะเนี่ยเห็นไหม เดิมๆแบบนี้เลยนะครับเดิมๆแบบนี้เลย แล้วดูด้านหน้านะครับเห็นไหมโอ้โหมีแตกรานแตกลายงาบ้าง แบบนี้เนี่ยมวลสารจัดเนื้อเป็นธรรมชาตินะครับเห็นไหม โอ้โหสวยจริงๆนะครับสวยจริงๆนะครับสำหรับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้แบ่งปัน FC นะครับเอา500 บาทนะครับ500 บาท รายการที่6นะครับ ต่อมารายการที่7นะครับเป็นกลีบบัวนะครับพี่เป็นพระกลีบบัวนะครับของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับด้านหลังเนี่ยเป็น พระปิดตานะครับอันนี้เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับพี่เนี่ยดูนะครับ ความคมชัดนะครับการกดพิมพ์การเทหลอดนะครับของ เนื้อเมฆสิทธิ์นะครับเห็นไหม เดิมๆเลยพี่มีรอยเดือดรอยเม็ดเกินเนี่ยเป็นรอยเดือดนะครับ สวยมากนะครับองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่สมบูรณ์อีกหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้จัดไปนะครับ400 บาทนะครับ จัดไปได้เลยนะครับ400 บาทนะครับแบ่งๆเลยนะพี่นะองค์นี้แบ่งๆเอาไว้ใช้อะไรพร้อมเลี่ยมนะครับ400 บาทไม่แพงนะครับไม่แพง ต่อมารายการที่8นะครับ รายการที่8เนี่ยเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยมนะครับพี่องค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับหล่อโบราณนะครับเนื้อหาเก่าจัดอีก1องค์นะครับนี่ ดูด้านใต้ฐานนะครับจะมีรอยช่อแบบนี้นะครับ พิมพ์ขี้ตาจะไม่มีนะครับ แล้วดูนะพี่นะนี่ดู เขาเรียกว่าดูเนื้อหานะครับเห็นไหมมีรอยหยุบย่นนะครับเป็นรอยเขาเรียกว่า เป็นรอยการเท เขาเรียกว่าเทอะไรนะ เททองอะพี่แล้วแบบว่ามัน เป็นรอยธรรมชาตินะครับแล้วดูคราบขี้เบ้าตามซอกต่างๆนะครับ องค์นี้เนี่ยจัดไป500 บาทนะครับพี่ FC ครับ องค์นี้จัดไป500 บาทนะครับเบาๆนะครับพี่เบาๆเลย500 บาทนะครับเห็นไหมดูคราบขี้เบ้าตามซอกต่างๆนะครับ ถือว่าองค์พระสวยสมบูรณ์อีกหนึ่งองค์นะครับ พิมพ์นิยม B นะครับ500รายการที่8นะครับพี่ FC ท่านใดสนใจอยากเช่าบูชานะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมารายการที่9นะครับ รายการที่9เนี่ยเป็นพระปิดตานะครับของหลวงปู่แก้ววัดเครือวันนะครับอันนี้เป็นปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับองค์พระสวยๆเลยพี่ ดูนะครับนี่ มีพวกเม็ดคุกลักนะครับเนี่ยเห็นไหมเป็นเนื้อผงคุกลักเก่าๆแบบนี้นะครับก็องค์นี้เนี่ยแบ่งปันพี่ FC อยู่แล้วนะครับ แบ่งปันพี่ FC อยู่แล้วเนี่ยพี่ดูนะครับเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อกะลาเลยนะครับ เนื้อเนี่ยเป็นเนื้อกะลาเลยนะพี่นะเนี่ยเห็นไหมเห็นเม็ดคุกลักไหม เห็นเม็ดคุกลักไหม โอ้โหจัดมากนะครับ จัดมากเดิมมากนะครับสำหรับพระปิดตานะครับหลวงปู่แก้ววัดเครือวันนะครับเป็นปิดตาหลังแบบ องค์นี้แบ่งปันกันไป500 บาทนะครับยาวๆพี่ยาวๆ500นะครับ ต่อมารายการที่ 10รายการที่ 10เนี่ยเป็นพิมพ์พระประธานนะครับหรือว่าพิมพ์ใหญ่เลยวัดระฆังนะครับ องค์นี้เนื้อหาเก่าจัดนะครับดูขอบข้างนะพี่นะนี่มีดินกำแพงนะพี่นะเห็นไหมเป็นดินแดงๆเลยพี่และดูด้านหลังในเนื้อเขาหนึกนุ่มนะครับ เนื้อเขาหนึกนุ่มเก่ามวลสารจัดนะครับ แบบนี้นะครับค่อยๆพิจารณากันไปนะครับพี่ ค่อยๆพิจารณากันไปนะครับพระสวยนะครับ แบบนี้ไม่ได้เจอกันแบบว่าบ่อยๆนะครับไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะครับนี่ดูนะครับเห็นไหม เดิมเลยนะพี่นะเดิมเลยนะครับเห็นไหม สวยๆนะครับเนื้อหนึกๆนะพี่นะเนื้อหนึกๆแบบนี้นะครับองค์นี้จัดไปนะครับ500 บาทนะครับพระเกศทะลุซุ้มนะครับ วัดระฆังชัดเจนนะครับรายการที่10ของเรานะครับพี่ ต่อมารายการที่11นะครับ11เนี่ยเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ ขี้ตานะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตาเขาเรียกว่าสี่ชายนะครับพี่เป็นขี้ตาสี่ชายนะครับ เป็นพระหล่อโบราณมีรอยประกบข้างนะครับของหุ่นเทียนนะครับนี่วนะผิวนะออกทองลูกบวบนะครับแล้วดูนี่นะครับพี่ แล้วดูนะครับเห็นไหม เดิมๆเลยนะครับเดิมๆเลยนะพี่นะเห็นไหม สวยงามนะครับแบบนี้ถือว่าสวยงามนะครับ เห็นไหมพี่นี่ดูนะครับนี่รอยยิ้มลึกๆนะครับ นี่เห็นไหม เห็นไหมพี่นี่ดูนะครับ นี่นะครับดูกระแสโลหะนะครับ ผิวเนี่ยขึ้นเป็นรอยตามุ้งเลยนะครับเป็นรอยตามุ้งนะพี่นะองค์นี้แบ่งปันนะครับเอาไป500 บาทนะครับ เอาไป500 บาทนะพี่นะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ4ชาย ขอ500 บาทก้นเนี่ยเป็นก้นเทหยอดเบ้ากระดกนะครับตามตำรานะครับตามตำราถ้าเป็นพิมพ์นิยมเนี่ยจะเป็น มีรอยช่อนะครับจะมีรอยช่อ ต่อมา รายการที่12เนี่ยเป็นเหรียญพระครู สิงห์ อะไรสิงห์ อุปชาวัดบ้านทวนนะพี่เนี่ย สิงห์ อะไรนะผมอ่านไม่ออกนะพี่นะ <laughs> เป็นภาษาแบบบาลีนะครับอ่านไม่ออก นะครับอันนี้สวยๆนะครับพี่สวยๆนะครับ แล้วดูนะครับเหรียญเนี่ยเป็นข้างกระบอกนะครับ เหรียญเป็นข้างกระบอกนะครับห่วงเชื่อมเดิมๆนะครับห่วงเชื่อมเดิมๆที่ระลึกนะครับอุปชาวัดบ้านทวนนะครับเห็นไหม ดูเหล็กเดี๋ยวพี่เห็นไหมดูเหล็กดูแบบว่าการเชื่อมเดี๋ยวพี่เห็นไหมเป็นการเชื่อมเก่าแบบว่าเดิมๆสวยๆนะครับเหรียญนี้ก็แบ่งปันพี่ๆ FC ไปนะครับแบ่งปันพี่ๆ FC ไปเอาไป500 บาทนะครับเหรียญที่ระลึกอุปชาวัดบ้านทวนขอ500 บาทนะครับรายการที่12นะครับ ต่อมารายการที่13 13เนี่ยเป็นพระพรหมสีหน้านะครับของหลวงพ่ออีนะครับวัดสัตหีบนะครับ เห็นไหมองค์นี้สวยนะครับเดิมๆอีก1องค์เลยนะครับเดิมๆอีก1องค์เลยนะครับเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ เป็นเนื้อเมฆพัดหรือเมฆสิทธิ์เนี่ยแหละพี่ ของหลวงพ่ออีนะครับวัดสัตหีบนะครับเป็นพระพรหมสีหน้า เก่ามากนะครับแบบนี้คือเก่ามากนะครับเห็นไหม เก่าบึกเลยนะครับเอาไป400 บาทนะครับ400 บาทนะครับพระพรหมสีหน้าหลวงพ่ออีพร้อมจัดส่งให้พี่ๆถึงหน้าบ้านนะรายการที่13นะครับ รายการที่13ต่อมารายการที่14เนี่ยเป็นพิมพ์ JD ไหมองค์นี้เป็น JD หรือเดี๋ยวเป็นปกโพไหม อ๋อเป็นพิมพ์ปกโพนะครับ เป็นพระสมเด็จปกโพนะครับบางขุนพรหมนะครับพี่ องค์นี้เป็นปกโพบางขุนพรหมนะครับนี่กุใหม่นะครับอมตรสนะครับด้านหลังปั๊มตายางแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นชุดเดียวกับชุดที่ลงไปเมื่อเที่ยงนะครับและดูคราบกรุนะครับคราบ เนี่ยเห็นไหมเป็นคราบกุคราบฟองเต้าหู้นะพี่ดูดิโอ้โหนะครับ นานๆจะเจอนะครับสมเด็จเนื้อแบบนี้นะครับซึ่ง ผมว่าเนื้อแบบนี้พี่ดูดิโอ้โหยิ่งส่องยิ่งมันนะ ยิ่งส่องยิ่งมันนะแม่เนี่ยดูนะครับเป็นเนื้อแบบคราบกรุเลยนะครับเป็นคราบกรุเลย องค์นี้เอาไป500 บาทนะครับ500 บาทรายการที่14นะครับ14ขอ500เป็นบางขุนพรหมพิมพ์ปกโพนะครับ ต่อมารายการที่15นะครับ15เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับนี่เหรียญนี้ออกที่วัดเนินกระปลอกนะครับจังหวัดระยองนะครับเป็นเหรียญทรงกลมนะครับด้านหลังเป็นหลังยันหลวงปู่ทิมนะครับเห็นไหมพี่ร่องรอยการปั๊มนะครับเห็นไหม เห็นไหมพี่นี่เห็นไหมจะมีรอยซ้อนรอยเบิ้ลตามตัวยันนะครับนี่ หูเหรียญเป็นไงพี่คมชัดนะครับ นี่นะครับเห็นไหม หลวงปู่ทิมนะครับอิสลิโกนะครับ เดิมๆสวยๆแบบนี้จัดได้เลยนะครับ400 บาทนะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่ทิมออกวัดเนินกระปอกนะครับรายการที่15นะครับ เอาไป400 บาทนะครับพี่ๆ FC ครับ ไม่แพงนะครับราคานี้ถือว่าแบ่งปันกันแล้วนะครับ ต่อมารายการที่16นะครับเป็นเหรียญหล่อพระเจ้า5พระองค์นะครับของหลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับไปออกที่วัด หูกวางนะครับไปออกที่วัดหูกวางนะครับ องค์นี้เป็นเหรียญหล่อนะครับเก่าห่วงเชื่อมนะครับและดูกระแสโลหะนะพี่นะ นี่ ดูนะครับความเก่าของโลหะและดูการเชื่อมนะครับ เห็นไหมพี่ดูนะครับพิมพ์เพิ่มคมชัดอยู่นะครับ สวยๆนะพี่นะองค์นี้สวยๆเลยนะครับ แบ่งปันกันไปนะครับองค์นี้เอา500 บาทนะครับเหรียญหล่อพระเจ้า5พระองค์หลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่าขอ500รายการที่16นะครับ ต่อมารายการที่ 17นะครับเป็นปิดตาแข้งหมอนนะครับหลวงปู่จีนท่าราชนะครับ องค์นี้เป็นปิดตาแข้งหมอนนะครับสวยๆเดิมๆนะพี่นะนี่เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับ เป็นเนื้อผงคุกลักนะพี่นะเห็นไหม โอ้โหเก่ามากนะครับองค์นี้เก่ามากนะครับเห็นไหมปึกเลยนะครับปึกเลย แล้วดูนะครับด้านหน้านะพี่นะเห็นไหม เห็นไหมโอ้โหนี่มีปวกด้วยนะพี่นะมีปวกเลยพี่อันนี้คือบ้านๆจริงนะครับคือบ้านๆจริงนะครับสำหรับปิดตาแข้งหมอนนะครับปู่จีนท่าราชนะครับนี่มีปวกขึ้นเลยกูโอ้โหงานจะเข้านะพี่นะ งานจะเข้าเดี๋ยวขอใส่ถุงก่อนเดี๋ยว <laughs> มันกินโต๊ะ เดี๋ยวไลฟ์เสร็จเดี๋ยวจะไปเอาออกนะพี่นะเดี๋ยวขอใส่ถุงก่อน ปิดตาแข้งหมอนปู่จีนนะเอา500นะครับมีปวกด้วยบ่งบอกเลยว่าบ้านจริงๆนะครับบ้านจริงๆต่อมารายการที่18นะครับ18เนี่ยเป็นสมเด็จนะครับบางขุนพรหม อีกหนึ่งองค์นะครับนี่เป็นกรุอมตรสนะครับเป็นกรุอมตรสนะครับ แบบว่าคาบกรุเนี่ยปึกนะครับองค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์ JD นะครับ เป็นพิมพ์ JD นะพี่นะแล้วดูคาบกรุเลยพี่เห็นไหม เป็นคาบฟองเต้าหู้แบบว่า เนี่ยแบบปึกๆเลยนะครับแบบปึกๆเลยองค์พระสวยมากนะครับเนื้อจัดเก่านะครับ แบบนี้ผมแบ่งปันพี่ๆ FC นะครับ แบบนี้แบ่งปันพี่ๆ FC นะครับเอาไป500บาทนะครับ ขอ500บาทนะครับสำหรับพระสมเด็จนะครับบางขุนพรหมนะครับกุใหม่อมตรสนะครับ เป็นพิมพ์ JD นะรายการที่18ต่อมารายการที่19นะครับเป็นเหรียญ พระพุทธชินราชนะครับ2460นะครับกระไหล่ทองแน่นๆเนี่ยและด้านหลังเป็นหลังยันแบบนี้ผมไม่รู้ว่าออกที่ไหนนะ ไม่รู้ว่าออกที่ไหนนะครับแล้วให้พี่ๆดูตัวยันก่อนนะครับ เห็นไหมพี่ดูขอบข้างนะครับเป็นขอบกระบอกแบบนี้นะครับห่วงเชื่อมนะครับ สวยๆนะครับนี่ใบหน้าใบตาคมชัดนะครับเดิมๆเลยนะพี่นะ เหรียญเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับก็อยากจะแบ่งปันพี่ๆ FC เนี่ยเอาไปเบาๆนะครับเหรียญนี้ขอ600บาทนะครับขอความเก่ากับความสวยหน่อย600บาทถือว่าเบามากนะครับ ต่อมารายการสุดท้ายท้ายสุดนะครับเป็น ขอเป็นเหรียญ หลวงปู่ทวดรุ่น4นะครับเนื้อทองแดงลมดำนะครับแบบนี้เอาไป600บาทนะครับขอ600บาทนะครับเหรียญรุ่น4ทองแดงลมดำนะครับขอ600 PPFC ท่านใดสนใจนะครับ ปิดได้ปิดเลยนะครับจัดได้จัดนะครับถือว่าองค์พระสวยสมบูรณ์แล้วนะครับผมมาแบ่งปันพี่ๆ FC ถึงหน้าจอบ้านท่านนะครับเห็นไหม นี่เอาไป600บาทนะครับเหรียญปู่ทวดรุ่น4นะครับ ยังไงวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณ พี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ในการหาพระมาแบ่งปันพี่ๆ FC กันต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ